มาครับมาเติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่กันครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบบกึ่งแห้งนะครับ ใช้งานมาแล้วประมาณ สอง ปีเนาะ ก็ เหมือนจะไม่มีรูเติมแบตนะครับ แต่ลอกของ จี เอส นะครับ ลอกสติกเกอร์ตัวนี้ออกมาจะมีรูเติมน้ำกลั่นแบตนะครับ ตัวปิดรูจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ใช้เหรียญบาทเหรียญห้าหมุนออกมานะครับ แล้วก็ ส่วนวิธีเติมเนี่ย มันจะมีบ่านะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูอ่าเห็นไหม มันจะมีตัวตัวคอพลาสติกนะครับ เวลาเติมน้ำกลั่นนะครับ เติมมาให้มันเสมอตัวคอพลาสติกตัวนี้นะครับ อย่าเติมเยอะกว่านี้นะครับ ไม่งั้นเวลาใช้งานมันจะล้นออกมา ตอนแรกก่อนจะเติมนะครับ มันยุบลงไปนะครับ ห่างน่าจะห่างขอบตัวนี้ประมาณหนึ่งเซนนะครับ นะเป็นวิธีการถนอมแบตเตอรี่นะครับ ก็เติมวิธีเติมนะครับ ซึ่ง ผมหาดูหลายๆช่องแล้ว มันไม่มีใคร ชัดเจนเท่าไหร่ว่าเติมเท่าไหร่นะครับ เวลาเติมเราเติมให้เสมอขอบพลาสติกตัวนี้นะครับ เติมทุกรูเลยนะครับ เติมทุกรู เติมทุกรู เติมทุกรูนะครับอ่าผมเติมตอนนี้ผมเติมเต็มทุกรูแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแบบชัดๆนะครับ เติมประมาณระดับเท่าไหร่ อ่าครับ ผมจะเติมเสมอขอบนะครับ อ่าเติมเสมอขอบแล้วก็ เติมเสมอขอบนะครับอ่าสังเกตดีๆ แล้วก็สังเกตตัวตาน้ำนะครับ แบตเตอรี่ยังดีอยู่นะครับ เป็นสีฟ้า ตามสเปคของแบตเขาบอกนะครับ ตัวนี้ใช้มา สอง ปีครับ วัด วัดเปอร์เซ็นต์ของสุขภาพแบตเตอรี่ได้แค่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมจะลองเติมน้ำกลั่นดูครับ ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ หลังเติมเสร็จสุขภาพแบตจะดีขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนต่อไปครับ